พิพิธภัณฑ์เกลิกไกล หุ่นขี้ผึ้งไทยอยู่นครชัยศรี อาจารย์ดวงแก้ววางแนวทางอย่างดี หุ่นขี้ผึ้งมีท่านสุธีเป็นผู้นำ งดงามหุ่นขี้ผึ้งไทยตามยุคสมัยแห่งวัฒนธรรม หุ่นขี้ผึ้งไทยคือปาฏิมา
ไม่ได้ว่ามายากลนะครับ สักครั้งครับที่วันนี้ท่านมาเป็นประธานให้กับพวกเรานะครับขอบคุณท่านมากนะครับ ครับตอนนี้ก็คงจะ อาหารทานไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับทาง
ร้องได้ไป
ก็ วันนี้นะ
ลอยล่องทางชนไม่พ้นจนไป อยู่กับเรือ ใจ ท้องทางทะเลไปอยู่ห่างไกลทางสายชน มองน้ำตรงหน้าจดฟ้าไกลไกล
อาจจะเป็นเล็ก
นึกไกล นี่
อันเนี้ย
พิมพ์นี้เลย
พิมพ์นี้เลยเป๊ะเลย นี่แหละผู้ก่อตั้งสหกรณ์ ปัจจุบันเนี่ยมี8 แผนกมีเงินฝากรวมกันรวมทรัพย์สินด้วย2 ล้านล้าน จากพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ หรือพระนามเดิมก็คือ พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส มีนามปากกาว่านวส ผู้แต่งนิทานเวตาล
อืม ใช่ใช่
แต่ง วรรณคดี สมัยเก่า แล้วก็แต่งหนังสือกนกนคร เป็น อธิบดีกรม พาณิชย์คนแรกนะครับ ต่อไปพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจะต้องมีองค์ท่านไว้เป็น
รูป
เหตุผลก็เพราะว่าชาวสหกรณ์ปัจจุบันเนี่ยมี 12 ล้านครัวเรือน ถ้าเข้ามาก็จะปลาบปลื้มยินดีมากเพราะเหตุผลก็คือวันนี้คือได้รับ
อนุญาต
อนุญาตแล้วก็ พระองค์ท่านเนี่ย มีสัญลักษณ์แห่งการออม ใครเก็บเงินเก็บทองที่อยู่เข้ามือซ้ายออกมือขวา ก็มีองค์ท่านเนี่ยไปบูชาไว้ที่บ้าน เงินมาก็จะเก็บได้ออมได้ เป็นสัญลักษณ์แห่งการออม
ครับ ทำเท่าองค์จริงไหม
องค์นั้นทำเท่าองค์จริงองค์ใหญ่
ไม่ทำผมจะทำเท่าองค์จริงไว้ที่ดู
ทำเท่าองค์จริง
อันนี้มันขึ้นอันนี้มันต้องมีหนึ่งอย่างนะใครที่ ดูแม่นๆเพราะ ความถูกความเก่งมันจะเป็น
แต่เดี๋ยวมีรูปให้รูปจริงนะฮะ
ครับ
รูปถ้าเป็นหุ่นขี้ผึ้งต้องเอารูปจริงครับ
แล้วเราจะได้รู้ว่า ถ้ามีคนรู้ข้อมูลเพราะบางที ไอ้ความถูกความอะไร
ได้
มันไม่ได้นั่น
อ่ะเรามายืนตรงนี้ทองเป็นเนื้อโลหะผสมเป็นยังไงเนื้อโลหะหรือว่ายังไงทองเหลือง
คือมันทองสำริดก็ได้คือมันผสมกันนะเอาเนื้อไหนหนักมากกว่า
ถ้าทองสำริดแพงกว่าใช่ไหม
นี่อย่างนี้ดีกว่าต้องงบว่าตั้งใจให้ต้นทุนเท่าไหร่ เราจะรู้ว่าเราตั้งใจ จะทำคือถ้าเป็น ทำสำริดมันแพงถ้าเป็นไฟเบอร์กลาส
ได้อันนี้ถูกแล้ว
ถ้าเป็นไฟเบอร์กลาสเราก็ใช้พิมพ์ ถอดได้สบาย
อยากได้เป็นทองเหลือง เหลืองก็ เหลืองหนักหน่อย เพราะว่าอันนี้ก็ต้องไปประดิษฐานตามสำนักงานเนี่ยเขาจะต้องตั้งต้องมีบูชาใช่ไหมตั้งไปก่อน อันนี้เดี๋ยวจะต้อง
ถ้า เอาหนักนี่นะ มันไม่ยากถ้าเอาหนักเนี่ยมันก็ขึ้นที่หนัก ถ้าเราทำของหนักเขารับได้แล้วตรงนี้ก็เขา ตรงนี้เขาก็จะ
เดี๋ยวจะต้องขออนุญาตท่านสักมุมหนึ่งนะตรงไหนก็ได้
ตั้งไว้นะ
ไม่แพงแล้วก็เดี๋ยวจะเอาโมเดลมาวาง
เดี๋ยวถ้านั่นขึ้นมาผมจะตั้งข้างหน้านี้นะ คนเข้ามา
ลองวางแผนดูนะ
วันนี้ท่าน สุธีศรีเบญจโชติคงจะเหนื่อยเป็นพิเศษ แต่ก็ ปลื้มใจนะฮะเพราะว่างาน107 ปี
106 ปี
106 ปี ชาตพันธ์ของท่านสุนทรภรณ์ครูเอื้อนะฮะก็มีพิธีสงฆ์ในช่วงเช้านะฮะ
ช่วงเช้ามีการไหว้ครูตอน6 โมงเช้า
มีศิษยานุศิษย์มาไหว้100 กว่า ทำพิธีพราหมณ์หลวงมาเจ็ด
โอ้
มาพร้อมกันเอาพราหมณ์หลวงมาทำ
ครับ ก็ทางสภา เครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาตินะครับโดยท่านนายกกนกศักดิ์ฤทธิไพวันก็ได้มีส่วนร่วมในวันมงคลวันนี้กับหุ่นขี้ผึ้งไทยด้วยแล้วก็คิดว่าโอกาสต่อไปเราก็จะมีกิจกรรมเชิงตอบแทนคุณแผ่นดินนะที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็
ครับ
ประวารณาตัวไว้ตรงนี้นะว่า ท่านสุธีนั้นเป็นผู้ให้มาตลอดนะฮะเป็นผู้ให้มาตลอด ท่านนายกมีอะไรจะฝากไหมเรื่องนี้
ก็ คารวะนะครับเขาเรียกว่าขุนพลเพลงหรือว่าเป็นปูชนียบุคคลด้านศิลปิน
แล้วลูกค้าเนี่ยพอเรา
คือครูเอื้อสุนทรสนาน
เทขายได้
แล้วก็ได้ฟังเพลงได้ฟังดนตรีบรรเลงเป็นดนตรีที่มีอายุยาวนานถึง
สถานี สถานีขายได้ 10 ถึง 200 ลูกค้าที่ไปแล้ว
77 ปีถือว่าเป็นบุญ
4 500 ลูกค้ามาก
นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดวันนี้ได้นำพระรูปจำลองของ
ตลาด ถ้าตลาด ค้าไม่ขายนะ ขายกับร้านค้าไม่ได้ขายกับเกษตรนะ
พระราชโอรสคือกรมหลวงพิทยาลงกรณ์
ไม่ได้ขายกับคนนะ
ผู้ก่อตั้งสหกรณ์
ร้านค้าซื้อปุ๊บ
พืชแห่งแรกในประเทศไทย
ครับ เอจะรู้ไม่รู้เลยว่าซื้ออะไรขายได้หรือเปล่า
มาประดิษฐานเพื่อ
เราได้
อำนวย
เรื่องอะไร
ความสะดวก
วิ่งมาดูเลย
อำนวยการให้กับ
วิ่งเข้ามาดูน้อย
สมาชิกสหกรณ์
วิ่งเข้าไปดูน้อยรอได้เนี่ยเขาได้ขาย
ที่เข้ามายังพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย
ตลาดนี้ได้เพราะร้านค้าทั้งนั้น
ได้ชม
หน้าที่ของเราเนี่ย
ได้เห็นก็ได้รับความกรุณาจากท่าน
ได้
ที่เป็นอย่างดี
อำเภอละ2ละ3,000 พี่ดูนะ
แต่ว่าเราก็ได้หารือกันเรื่องงานที่เราจะ
เรื่องนะพี่บอกสถานีเราได้เจ้าของสาม
สร้างพระ
ไม่ใช่สามร้านค้า
นะครับไว้ใน
สถานีนี้ได้สามร้านค้าสถานีนี้ได้สามร้านค้า
พิพิธภัณฑ์เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง
สมมติว่า
ที่สวยงามที่สุด
อำเภอละ3ร้านค้า
นะครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจ
สถานีหนึ่งนะ อำเภอ
เราจะได้เห็นในปี 59 นะ
อย่างแน่นอน
ต้องกราบขอบคุณมาก
สถานีนั้นขึ้นเอาแค่สถานีขึ้นเอาแค่
นี่ฮะ
หลายช็อตเหลือเกิน
โอ้โหไม่ได้แล้ว
ทั้งวันถ่ายทั้งวัน
นี่
ถ่ายทั้งวัน
เอาคุณพิมพิมุกเข้าไปอีกหน่อยนี่ฮะ
ใช่ไหมอันนี้ต้องลากันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ครับเป็น
แต่ว่าลาแล้วไม่ลาแล้วไปแล้วก็จะกลับมาหาตา
มา ครับครับ
โอเคครับขออนุญาตขอบคุณมาก
ขอบคุณครับความยินดีครับ
ก็จะมีเพลงอีกหลายบทเพลงที่จะมานำเสนอแล้วก็
เนี่ยท่าทางร้อนจริง
เกี่ยวกับงาน
จับใจ
ดนตรี
จับใจ จับใจเราไม่กลัวร้อน
มีท่านผู้เกียรติถามที่มันอยู่ตรงไหนนะฮะเลยนะฮะพอถึงซอยเพชรเกษม
พี่กิจเข้าไปด้วยพี่กิจเข้าไปนะคะไปเข้าไป
พรุ่งนี้
เคยเรียก
<laughs>
เคยเรียกเธอ
พัดลม หันหน้า